วันนี้หลากสีแล้วกันเนาะ เอาตรงกลางตรงกลางครับ
เอาตรงกลางค่ะมา
ตรงกลางไป
ตรงกลางหนูไปตรงกลาง <laughs> ถ่ายไงหนูให้ไปตรงกลาง
ได้ เลยเดี๋ยวหนูเอาไปห้อยขื่อแล้วก็แขวน
จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงแม่
ห้อยขื่อ
แล้วแต่หนูเลยลูกเอาที่หนูสบายใจเลยลูก
ยืมบ้านใครก็ได้มีขื่อไหม
สบายใจ
บ้านไหนไม่มีขื่อนะ
หันมาครับแม่หันมา
มีแต่คาน ใครจะขึ้นก็ขึ้นนะ
มีแต่คาน
แม่หันมาทางนี้โอเค1 2 3เขายังคุยกันอยู่เลยแม่
แม่อย่าคุยสิ
แม่
เรียบร้อยค่ะ
แม่ โอเค
เลี้ยงแพ้เข้าไปอีก
ยกไปก่อน แพ้ เป็นอะไร
เมื่อกี้เลยอันชี้เลยว่า
ลูกสาว
ใส่กุชชี่ซะด้วย
ทีมไหนแล้วต่อไปทีมไหนหรือว่ายัง
ใส่กุชชี่ซะด้วย
12+1 ครับเรียนเชิญนะ
หนูก็ว่าชี้อะไร
อ้าวผอ.
รออยู่ทุกทีม
ให้จับฉลาก คนแขวนหนูแม่จับได้ดวงผสมพงกัน
<laughs> ทีมนาง 12+1 นะคะอันนี้นะ
นี่แหละคนถูกหวยบ่อย
มีอีกไหมมีพวงลมใต้ปีกนะคะมีอีกนะ
ครบไหมนะ 12วันนี้ ครบบ้างไหมครบบ้าง2 4 6 8 10 11
ไม่ได้มา บางคนวันนี้มีธุระ
ลูกสาว
ลูกสาว
ไม่มาหลาย
ลูกสาวอยู่นี่นั่นนี่ไปบังเลย
นี่ไงชุดเนตรนารี
นี่ไม่โขกหัว
โอเคนะคะ1 2 3
มอง
ลูกสาว เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไป ให้นางด้วย
โอ้ พวงนี้ของแม่อังค่ะ
ให้หนูก็ได้ยังไงเขาก็ต้องเอาไปอยู่แล้ว
เออเหมือนกัน เหมือนกัน
หลาน
จับฉลากกัน เออใช่มายาไม่อยู่
1 2 3
ถามหาอายะและอายะไม่มานะคะ
1 2 3
วันนี้หลายๆท่านติดธุระนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ไม่ได้มานะคะ
โอเค
ต่อเลยค่ะขึ้นให้หมดเลยค่ะ
เป็นลมใต้ปีกครับ ขอบคุณครับ
มีหลายทีมมากวันนี้
น้องแดง
ลมใต้ปีกก็มานะจ๊ะ
น้องกระยกกระแยะ ทุกไตรมาสเลย
ใครโอนยอดแล้วเดี๋ยวหนูเข้าไปอ่านทีเดียวนะแม่นะขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลมใต้ปีกครับ
ต่อไปเป็นผ้าแก้รอนะคะถ้าใครจะมอบก็แจ้งมาได้เลยนะคะ ย้ายแล้วกล้องแต่กล้องย้าย <laughs> ขับเลยอะ มีอีกไหมคะ มาลัยมีอีกไหมคะ แม่ลินส่วนตัวอีกหนึ่งพวงนะจ๊ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
แม่ลินได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ค่อยรวมครับ ขอบคุณครับ หนูเล็กกากา
มาลัยส่วนตัวแม่ลินนะคะพร้อมมงกุฎนะคะของแม่ลินนะคะมงกุฎแม่แววหนูมอบให้แม่อังไปเรียบร้อยแล้ว
ขอเพลงแม่ จะหมดเวลาแล้วนะ เธอสั่งให้รอฉันก็รออย่างมีจุดหมายอ่ะใช่นะ พอแล้ว และไม่มีใคร ทำให้ใจเธอเปลี่ยนไปแน่นอนพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวจะให้มดกัดนะ ขอบคุณครับฮะคิดถึงก็คิดถึงได้แต่ไม่ต้องไอ้นี่ นั่นแหละเดี๋ยวฉันจะให้มดกัดนะ มดกัดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อีกสองเพลงนะคะอีกสองเพลงเท่านั้นนะ
ขอบคุณครับ ไม่ทิ้งหัวครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ รักเธอนิรันดร์ครับอะไรเนี่ย ฮะ รักเธอนิรันดร์ลูก
อีกสองเพลงค่ะจบแล้ว หมดเวลาแล้วค่ะ
ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ
มันเลยเวลาเยอะแล้ว จริงๆต้องหมดทุ่มครึ่งแล้วไงนี่เลยเวลามาแล้วนะ
ได้ยินเสมอ เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้คงลมเท่านั้น แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน
ของเราเหรอ
แต่ ในใจนั้น
ไปไหนหมดแล้ว
เราคิดถึงกันเสมอ
ไปไหนหมดแล้วตรงเนี้ย
จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้ารอคอยเธอ ฉันยังมองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพา ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน ภาพเธอนั้นจากใจฉันได้
เอาให้ป้านก
ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป
รวมไว้
แม้สิ้นลมหายใจ
ใส่รวมไปเลย
รักเธอนิรั
ยัดลงไปเถอะยัดลงไปในถุงแล้วไม่เป็นไร
นดร์
จะได้ไม่ร่วงหล่น
จะนานแค่ไหน
โป๊
ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้ารอคอยเธอ
กระสอบแม่อยู่แม่ให้เด็กเก็บของแล้วเหรอ
ฉัน นั่งมองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอ ส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพลาดให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ไม่ช้าลูกฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์
แม่มาริวันนะให้แม่อัง 500ใช่ไหมคะ ได้เลยจ้า
ฉันจะอยู่
ขอบคุณนะคะ
เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ
แม่มะลิวัน
รั
ค่าของแม่ 500
กเธอ
เนี่ยในไลน์เขาให้ ขอบคุณนะคะ แม่มาริวันนะ มาลัยอันแยกใส่กระเป๋าใหญ่ใบเดียวนี้ของแม่อังเดี๋ยวรวมทีเดียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ